สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ในคลิป Real Time เนาะที่หมอบอกอาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นในวันนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้เนาะจะเป็นพลังงานของด้านความรักนะคะ คนที่เลิกลาไปนะคะ ที่ยังมีโอกาสจะหวนการกลับมาเนื้อกลับมาคืนดีกันนะคะสำหรับคนที่ยังตัดจบไปนะคะ ขั้นต่ำ3เดือนนะคะ ขั้นสูงสุดไม่เกิน 1 ปีนะ ให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำอธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีนะคะ อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้ในวันนี้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะให้คุณอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองแล้วก็ชื่อนามสกุลใบหน้าแฟนคนรักของเราที่เลิกลากันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดนะคะ เหตุผลงองแงงปัญญาอ่อนเหตุผลเอาแต่ใจหรือเหตุผลพ่อแม่เขามาเกี่ยวข้องด้วยในไพ่วันนี้นะคะ หรือบุคคลที่ 3 ที่ยังไม่ชัดเจนนะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะอาจจะมีเดือนเกิดของคุณก็ได้นะ เดือนเกิดวันเกิดของคุณในวันนี้นะคะ คนทั้ง 6 เดือนนี้เรามาดูกันเลยนะคะอันดับแรกเนาะคนที่เกิดในเดือนนะคะ กรกฎาคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคนที่เกิดในเดือนกุมภานะคะ คนที่เกิดในเดือนเมษานะคะ เนาะ มาดูกันเลยค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ คนทั้ง 6 เดือนนี้เนาะอันดับแรกนะคะ คุณมีปมมีปัญหาในใจกับคนรักคนความรู้สึกนะคะ อยู่กันทะเลาะกันนะคะ รักๆเลิกๆดีๆหายๆลักษณะประมาณนี้หรือมีเหตุการณ์คนในครอบครัวนะคะ หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในบางกรณี แต่ยังไม่ได้ชัดเจนในไพ่ใบนี้คนของเราอาจจะโดนหลอกลวงด้วยคำพูดคำจาด้วยหน้าตาความสวยงามก็ได้ อาจจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะ กลุ่ม GPT ได้ไหมได้นะคะ สิ่งที่หมอเห็นในไพ่วันนี้ อาจจะไปหลงไหลในคำพูดคำจาเขารู้สึกโอเคอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเรารักเราชอบคนที่แบบเอาใจใส่แฟนเราอาจจะเป็นคนที่ปากร้ายแต่ใจดีก็ได้ในไพ่วันนี้ที่หมอเห็นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีการวนหรือการกลับมาการยุติจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์ความใจร้อนความวู่วามผูผามนะคะ ไม่ทันยั้งคิดย้ำทำหรือรักกันอยู่แหละแต่บอกเลิกกันนะคะ ปากเขาเรียกอะไรปากแข็งแต่ใจอ่อนลักษณะประมาณนี้คุณมีโอกาสได้วนกลับมาใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตร่วมกันใหม่ ถ้าเกิดใครที่เคยโดนหลอกนะคะโดนเอาเปรียบในด้านความรักความรู้สึกเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาวนกลับมาแล้วจะมาขอโทษขอโอกาสหรือว่าขอคืนดี ในไพ่อาจจะเป็นพลังงานที่แบบรู้สึกผิดสำนึกผิดจริงๆนะคะ ในไพ่วันนี้พยายามสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองในเวลาที่ถูกที่ถูกทางนะคะ หมอเชื่อว่าคุณยังมีพลังงานที่เป็นคู่กันอยู่นะคะ ถึงมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบเหนื่อยท้อลำบากใจลักษณะประมาณนี้แต่สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ขอให้พบเจอคนที่ใช่และสำเร็จนะคะ ขอให้เขากลับมาคืนดี คนที่กำลังรอความรักครั้งเก่าก็ขอให้สำเร็จสมหวังปรารถนานะคะ ได้คนที่เขาเรียกอะไรรู้ใจกัน คนที่ไปไหนไปด้วยกันนะคะ หรือว่าปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ ปรับตัวเองสภาวะความรู้สึกนิดนึงแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ให้ไพ่ของหมอนะคะ เป็นสื่อกลางในวันนี้นะคะ หมอขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ